สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ เราจะ ไปชมคลองไส้ไก่นะคะ ไอ อาหารตามสั่งไปสั่งมาไปทุกอาจจะเลี้ยงอันนี้อาหารตามสั่งอ่ะ แค่เราห่อสั่งมาเพื่อตุกข่อยน้ำ ทุกคนเลยหาพี่ไอ้น้ำไอ้ข่อยน้ำ ทุกคนเลยเด้อนับเป็นคนนะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7อย่าง7 7อัน7ห่อ อ่ะผู้ชมไปดูคลองไส้ไก่เนาะ เมื่อกี้คุยกับคนขับรถดำนะเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวเนาะ ข้าวมื้อเที่ยงนะครับผู้ชม จุดคลองไส้ไก่นะคะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ โอเค โอเคนะคะ นี่คือคลองไส้ไก่นะคะผู้ชม
โอเคเนาะ
จะเริ่มขุดนะ โอเคได้โอเคสวยสวย
โอเคโอเคจบจบ
สวยงามสวยงาม โอเคนะคะ โอ้ยแดดร้อนโอ้ยผู้ชมดูดิดินนี่เป็นแบบว่าร้อนเลยนะผู้ชมนะโอ้ยร้อนมากเลย ขาพองเลยนะ ที่มาถมที่ของวาราแล้วเนาะ ด้านหน้าโซนด้านหน้านี้นะ ก็จะสร้างเป็นโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทนะเป็นบ้านพักเนาะ คุณผู้ชมเนาะ ขอบคุณนะคะผู้ชมนะที่รับชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ